จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast กันอยู่นะคะ คุณอยู่กับโจ้ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ The Organice Podcast ในวันนี้เป็น episode ที่ สองร้อยยี่สิบแปด นะคะ เราเรียนรู้อะไรบ้างจากการสูญเสียนะคะ ทุกการสูญเสียนะไม่ได้มีแต่ความเศร้าและน้ำตานะคะ เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างจากความเจ็บปวดนั้นนะคะ วันนี้ตั้งใจเล่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่ ก็ต้องบอกว่าเอ่ออยากจะพูดหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีคนมามาถามมาคุยเรื่องนี้บ่อย แต่เป็นตัวโจ้เองเนี่ยค่ะที่ ไม่กล้าจะจะเล่ากลัวเล่าไปร้องไห้ไป เฮ้ยแต่วันนี้ทำสำเร็จนะคะ เล่าเรื่องนี้ได้โดยไม่ร้องไห้ด้วย เดี๋ยวมาฟังเนื้อหากันนะคะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ต้อง ขอขอบคุณ Cigna ประกันภัยด้วยนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนการสร้าง Creative Thinking Community เพื่อให้คุณได้คิดอย่างสร้างสรรค์และทำเพื่อชีวิตที่ดีของคุณนะคะ เนื้อหาวันนี้จะเป็นหัวข้อเรื่องเราเรียนรู้อะไรบ้างจากการสูญเสียนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เราไม่อยากจะเผชิญเลยนะคะ แต่เราทุกคนนะต่างถึง ต้องมีวันที่จะต้องพบเจอการสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิต แน่ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆนะ ตั้งแต่ข้าวของพัง ทำของหาย หรือเมื่อเช้านี้ซนนะคะ ตื่นมาเห็นเพื่อนๆแชทกันแล้วบอกว่าอัปเดต iOS สี่ เวอร์ชันนี้มันจะมี เอ่อ face detection โดยที่ใส่แมสด้วยก็ได้ใช่ไหม ก็กดอัปเดตไปแล้วก็คิดในใจนี่นะ <laughs> ที่ถ้ากดอัปเดตไปแล้วมันใช้ไม่ได้ แล้วถ้าแอปพังเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องเล็กๆของพังแอปพังใช่ไหม หรือบางทีอาจจะใหญ่ขึ้นกว่านี้ เรียนจบใช่ไหมคะ ลาจากจากเพื่อน เพื่อนที่ทำงานลาออกอย่างเงี้ยใช่ไหม สูญเสียความมั่นใจในตัวเอง นี่ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียเหมือนกัน อืม หรือแม้แต่กระทั่งอย่างเรื่องที่โจ้ยกตัวอย่างไปนะ เอ่อ คนที่รัก คนที่ผูกพันนะคะ มาเสียชีวิตหรือจากไปในแบบที่เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้เจอเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เหล่านี้คือการสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถึงอยากเจอหรือไม่อยากเจอ ยังไงก็ต้องเจอใช่ไหมคะ แต่เป็นเพราะมนุษย์เราเนี่ยไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ของสิ่งนั้นจะหายไป เว้าแหว่งไป จะเป็นเรื่องที่กระทบใจมากที่สุดเลยนะ อืม แต่ในขณะเดียวกันนะ เราเคยคุยเรื่องนี้กันมาบ้างนะ ว่า ก็ไอ้เจ้าเหตุการณ์ที่มันกระทบใจเราเนี่ยแหละ มันมักจะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราอ่ะมักจะได้เติบโตขึ้นเสมอ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอะไรมากระทบใจเรานะคะ เราจะ เจดจำทั้งประสบการณ์ แล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราอ่ะจะชัตดาวน์ทุกช่องทางที่มันอยู่รอบตัวหมดเลย แล้วเราจะดำดิ่ง เราจะอยู่ เราจะโฟกัสกับแค่ตัวเรา และความรู้สึกของเราเท่านั้น เคยสังเกตไหม ช่วงเวลาดีใจนะ โอ้เราก็ดีใจกับสิ่งรอบข้าง เราก็ได้ยินเสียงรอบข้าง เราไม่ค่อยได้ยินนะ ว่าเสียงหัวเราะของตัวเราเองอ่ะเป็นยังไง เราไม่เคยสังเกตเห็นหน้าตัวเราเอง เวลาที่เราดีใจที่สุดนะ เราไม่ค่อยสังเกต เคย เคย เคยทบทวนตัวเองไหม ตอนนี้ลองนึกตามก็ได้นะ โอ้วันที่ไปดูคอนเสิร์ตนะ โอ้เราประทับใจเราปรบมือกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่เราไม่ได้ยินเสียงหัวเราะตัวเราเองนะ แต่วันที่เราเสียใจที่สุด เราจำไม่ได้เลย ตอนนั้นหูดับเลย คนข้างๆพูดอะไรเราก็ไม่รู้ กินข้าวอะไร ไม่รู้ ไม่รู้รส อืม แต่เราเห็นชัดว่าเราร้องไห้นานแค่ไหน เสียงสะอื้นของเราดังแค่ไหนเราได้ยิน อืม เพราะฉะนั้นนะคะ โจ้ก็เลยคิดว่าวันนี้อยากชวนเพื่อนๆลองทบทวนนะ เหตุการณ์ที่เคยผ่านมาแล้ว หรือถ้าตอนนี้ เอ่อ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยู่ในช่วงเวลานั้น ช่วงของการสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ วันนี้อยากจะถือโอกาสชวนคุณผ่านช่วงเวลานี้ สำรวจช่วงเวลานี้ไปด้วยกันสักพักหนึ่งเนาะ ว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรไปด้วยกันบ้างนะคะ มา ข้อแรกนะคะ คุณจะได้เรียนรู้เมื่อคุณจะต้องเจอการสูญเสียนะ ข้อแรก คุณจะได้เรียนรู้การรับมือกับความเสียใจ อืม อันเนี้ยเบสิกแน่นอน จะต้องเจอแน่นอน รับมือกับความเสียใจ ความผิดหวังนะคะ พอ เอ่อ พูดถึงเรื่องความผิดหวังความเสียใจเนี่ยนะ ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้โจ้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนก็คือ stage ของความเสียใจใช่ไหม stage ของความเสียใจพวกเนี้ย ณ วันที่คุณพ่อโจ้เสียเนี่ย โจ้ยังไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้จริงจัง ยังไม่ได้ตั้งใจจะเข้าใจพฤติกรรมมนุษย์อะไรขนาดนั้น เราก็แค่รู้ว่า เออ ถ้าคน เอ่อ เสียใจก็ร้องไห้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในตอนหลังเนี่ย เอ่อ โจ้ได้มาอ่านหนังสือใช่ไหมคะ เกี่ยวกับการรับมือเกี่ยวกับ broken heart เนี่ย มี มีหนังสือด้วย แต่ตะกี้นึกขึ้นมาเราก็ไม่ทันได้มุดเข้าไปดู <laughs> หนังสือเยอะมาก เออ ไม่ทันได้เข้าไปดูว่าชื่อหนังสืออะไร แต่เป็นการพูดถึง step ของความเสียใจ หรือเราจะลองไป search ดูก็ได้นะคะ Stage of Grief นะคะ เอ่อ มีทั้งหมด ห้า stage เดี๋ยวลองทวนตรงนี้นิดนึงนะว่าคุณจะได้รับมือกับความเสียใจทั้งหมด ห้า stage นะคะ ใน stage แรกก็คือคุณจะปฏิเสธ เวลาที่เจอเรื่องที่คุณรู้สึกสูญเสียและเสียใจมาก stage แรกจะปฏิเสธนะคะ อย่าง เอ่อ คนที่รักเสียไปนะคะ หรือว่าจังหวะของอกหักใช่ไหมมีแฟนมาบอกเลิก มีแฟนแล้วแฟนก็มาบอกเลิก ช่วงแรกๆอาจจะเหวอช็อกเนาะ ไม่เชื่อว่าเป็นความจริง หรือบางทีเรายังทำบางเรื่องเหมือนกับว่าเขายังอยู่ อ่ะ อย่างเช่น คุณพ่อเสียนี่ตื่นเช้ามาก็ยังคุ้นชินว่า เอ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์จะต้องปอกผลไม้รอพ่ออะไรอย่างเงี้ย หรือแบบ เอ้ย พอตกตอนเย็นหัวค่ำ เอ้ย ตอนนี้ถ้ามอง ถ้ามองขึ้นไปนี่ ช่วงเย็นๆจะเห็นพ่อนั่งเด็ดต้นไม้หรืออะไรเงี้ย ปลิดใบไม้ใช่ไหม เราก็คุ้นชิน จังหวะนั้นเรายังรู้สึกเหมือนเดิมใช่ไหม ปฏิเสธว่า เอ๊ะ สองทุ่มจริงๆแฟนต้องโทรมา แฟนไม่โทร เออ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม มันอาจจะเป็นช่วงของการปฏิเสธ ช่วงเนี้ยคือเราอะยังรับมือกับเรื่องเนี้ยไม่ไหว เราก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธมันไปก่อน อืม บางทีเราอาจจะยังหาเหตุผลต่างๆ เช่นแบบ เฮ้ย ใช่เหรอ นี่เขาอาจจะไม่ได้อยากจะเลิกกับเรานะ บางทีเขาอาจจะอยู่ระหว่าง เอ่อ การค้นหาอะไรบางอย่าง วันนั้นฉันพูดไม่ดีไปเขาก็เลยแบบ เอ่อ งอนหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปง้อเขาใหม่สิ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะอยู่ระหว่างปฏิเสธใช่ไหม ในขั้นตอนนี้นะ ถ้า ถ้าตัวเราเองเจอกับขั้นตอนนี้ ก็ลองสำรวจตัวเอง ลองดูตัวเอง คุยกับตัวเองไปเรื่อยๆ อ๋อ เราคิดแบบนี้ใช่ไหม หรือว่าถ้าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ย อยู่ใน stage นี้นะ stage แรกๆ เราก็ไม่ต้องพยายามรีบโยนความจริงใส่เขานะ เฮ้ย เขาเลิกไปแล้ว ไม่ต้องไปเขย่าตัวเขา เฮ้ย เขาเลิกไปแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ต้อง ดูเขา อยู่เป็นเพื่อนเขานะคะ ให้เขาปล่อยไป เช่นแบบบางทีเขาอาจจะ เนี่ย แกดูเขา เนี่ย นี่เขายังแชทมาหาฉันอยู่เลยนะ หรือแบบ เออ นู่นนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยเขา ไม่ต้องรีบยัดเยียดความจริงใส่เข้าไป ถ้ายิ่งยัดเยียดความจริงใส่เข้าไป เขาจะยิ่งทำไงคะ ตั้งหน้าตั้งตาปฏิเสธต่อไปอีก หรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย เออ เผลอขึ้นไปมองระเบียงอย่างที่บอก อ่ะ ก็มองไปก็ไม่เป็นไร เออ เฮ้ย มองแต่ แต่ป๊าไม่อยู่อะ พ่อไม่อยู่แล้ว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ปฏิเสธจนถึงจุดหนึ่งเขาจะไปสู่ขั้นที่สองก็คือการโกรธนะคะ การโกรธนะ อันเนี้ยพอเริ่มยอมรับความจริงได้มากขึ้นนะ อ้าว พ่อไม่อยู่จริงๆแฮะ พ่อเสียจริงๆ หรือแบบ อ้าว เขาเลิกกับเราจริงๆว่ะ นี่เขาไม่ตอบเราจริงๆแล้วนะ นี่เขาบล็อกไลน์เราละ อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมบล็อกอ่ะ ทำไมบล็อกแบบนี้อ่ะ ทำไมโทรไปแล้วไม่รับ เออ แล้วนี่ติดต่อไม่ได้เลย ทำไมเนี่ย ทำไมคนเรารักกันมาตั้ง เจ็ดแปด ปี อยู่ดีๆนึกอยากจะเลิกง่ายๆเงี้ย อันนี้โกรธใช่ไหม อ่า หรือแบบ อ้าว เออ ป๊าเสียจริงๆ ใครนะ วันนั้นใครทำห้องน้ำลื่น เออ แล้วทำไมนี่ป๊า เอ่อ ตับแข็งนี่มันเป็นเพราะอะไรนี่ นี่ นี่ มาละ โกรธ อื้อหือ เยอะทุกอย่างใช่ไหม อันเนี้ย ถ้าสมมติเราอยู่ใน stage นี้ขั้นตอนนี้เป็นยังไง อีกเหมือนกันนะคะ ก็ ก็นั่งดูมันไป เพราะอย่างที่บอก อันนี้คือ stage ของการเสียใจใช่ไหม โจ้บอกว่าข้อหนึ่งของการเรียนรู้อะไรบ้างจากการสูญเสีย คุณจะได้เรียนรู้กับการรับมือความเสียใจ รู้ไว้เลยว่าคุณจะโกรธเป็นเรื่องปกติ อืม แต่พยายามควบคุมไม่ให้ความโกรธของคุณเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นๆ อืม คุณโกรธได้ คุณโกรธไปเลย แต่อย่าให้ความโกรธของคุณเนี่ยมันไปทำร้ายคนรอบข้าง ถ้าเพื่อนเราอยู่ใน stage ของการโกรธ คอยตั้งเตือนสติเขาว่า เอ้ย มึงโกรธได้ แต่อย่าให้ไป เอ่อ ไปกระทบกับคนอื่นนะคะ อันนี้คือ stage ที่สอง stage ที่สาม คุณจะเริ่มต่อรอง อืม bargaining นะ ความรู้สึกของเรา พออยู่ใน stage นี้คือแบบ เฮ้ย มันเสียจริงๆแล้วใช่ไหมอ่ะ ไม่อยากเสีย ไม่อยากสูญเสีย เริ่มต่อรองด้วยแบบ เอ้ย อยากจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ เป็นยังไง เออ อะไรอาวรณ์ อ่า เริ่มต่อรองนะ เริ่มอะไร อะไรอาวรณ์ เอ้ย กลับมาได้ไหมอ่ะ เริ่มอยากจะง้อ เอ้ย แกลองไปดูซิว่าถ้าฉันอยากจะนัดเจอเขามันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสูญเสียคนใช่ไหม เราก็อาจจะแบบ โอ้ย นี่ปกติเวลานี้เราก็ได้เจอเขา แล้วเรา แล้วเขาหายไปเราจะทำยังไงดีเนี่ย อะไรแบบเนี้ย เราเริ่มต่อรอง ซึ่งถามว่า step นี้นะ ไปง้อแฟนบางทีสำเร็จไหม บางทีสำเร็จ เออ ไปง้อกลับมา อาจจะได้ผลกลับมาด้วยความว่าเขาสงสาร หรือจริงๆบางทีเขาอาจจะ เอ่อ ทบทวนไม่ดี ตอนนั้นทำไปด้วยอารมณ์ เออ อันนี้ก็อาจจะกลับมาได้นะ อ่า พอกลับมาก็อาจจะโอเค แต่ถ้าสูญเสียคนล่ะ สูญเสียแบบสูญเสียไปจริงๆเนาะ step นี้นี่โจ้ว่าก็เป็นช่วงเวลากำลังไต่ curve นะ ไต่ curve ไปสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ step ของการเศร้าเสียใจ อืม step นี้นะ depression นะคะ การเศร้าเสียใจ โอ้ อันนี้เศร้าจริง อันนี้ดำดิ่ง อันนี้คิดถึงแล้วคิดถึงอีก เอ่อ โทรไปหาแม่ แล้วได้ยินเสียงรอสายเป็นเพลงที่พ่อชอบใช้ โอ้โห นั่งร้องไห้ อย่างเงี้ย เออ หรือเลิกกับแฟน โอ้ จังหวะนี้นี่คือ ถ้าเป็นจังหวะเล่น เอ็ม วี นี่คือไปยืน ยืนให้ ให้ฝนตกใส่ใช่ไหม แล้วก็จริงๆถือร่มแต่ก็ไม่กางร่มอะไร <laughs> หรือว่าไปยืนให้ฝักบัวรดใส่ตัวเอง แต่แล้วก็เสื้อผ้าไม่ถอดอะไร เออ เนี่ย เสียใจ เสียใจมากๆเลย อย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยเลยนะ ถ้าคุณเจอเพื่อนอยู่ในระยะนี้นะ ปล่อยเขาอีกเช่นกัน แต่อย่าให้ความเสียใจนี้ทำร้ายตัวเอง ลองดูนะ ว่า เอ้ย การเศร้าเสียใจนี้มันไปถึงขั้นทำร้ายตัวเราเองไหม หรือมันถึงขั้นที่ทำให้เขาจะต้องไปปรึกษาคุณหมอหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ย เราคอยดูนะ ระยะนี้ ยาวนานหรือสั้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของแต่ละคนด้วย อย่างที่โจ้บอกว่า เอ่อ เราต้องเรียนรู้การรับมือกับความสูญเสียนะคะ ถ้าเราเคยรับมือกับมันอยู่บ้าง ระยะนี้มันก็เหมือนจะมีภูมิต้านทานกล้ามเนื้อแข็งแรงอยู่บ้างนะคะ อืม อันนี้เป็น stage ที่สี่นะคะ แล้วก็ stage ที่ห้านะคะ เมื่อถึงจุดที่เราอยู่กับความเศร้าเข้าใจแล้วว่าเราเศร้าได้ขนาดไหน คนรอบข้างเศร้าขนาดไหนแล้วเนี่ย มันจะสู่ขั้นตอนที่ห้านี่นะคะ ก็คือขั้นตอนของการยอมรับความจริงได้ อืม ในภาษาอังกฤษในเชิงวิชาการจะใช้ว่า acceptance นะคะ ซึ่งเอาจริงๆนี่กว่าจะถึงขั้นตอนที่ห้าเนี่ย บางทีนะ คุณก็จะวนไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อสักครู่เนี่ย วนอยู่อย่างนั้นน่ะ จนถึงจุดที่คุณตกตะกอนได้ คุณถึงจะยอมรับความจริงได้ แล้วมันก็อาจจะสลับกันไปสลับกันมาบ้างนะ บางทีก็ เออ เออ เศร้าเสียใจ เสร็จแล้วก็กลับไปปฏิเสธ ปฏิเสธเสร็จกลับมาโกรธ โกรธเสร็จอ่ะเศร้าเสียใจใหม่ อ่ะมันเป็นไปได้ จนมาถึงจุดที่คุณยอมรับความจริงได้นะคะ พอถึงคุณที่จุดยอมรับความจริงได้ คุณจะเริ่มเข้าสู่เรื่องต่อไปที่คุณจะได้เรียนรู้กับจากการสูญเสียนะคะ ข้อแรกนะ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากการสูญเสีย ข้อแรกก็คือคุณจะได้เรียนรู้รับมือกับความเสียใจนะคะ ซึ่งความเสียใจที่ว่านี้มันก็มีอยู่ห้า ห้า stage นะคะ ก็คือ ห้า ระยะ ระยะที่หนึ่งก็คือการปฏิเสธ ระยะที่สองก็คือโกรธ ระยะที่สามต่อรอง สี่เศร้าเสียใจ แล้วก็ห้ายอมรับความจริงได้นะคะ เรื่องที่สองนะคะ เราเรียนรู้อะไรบ้างจากการสูญเสีย ถึงจุดนี้นะคะ คุณจะได้รู้คุณค่าของเวลาหรือของสิ่งต่างๆที่สิ่งของนะคะ ที่คุณเสียไปนะ คุณได้รู้คุณค่าของตัวเราเองด้วยนะ ว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเนี่ย เราให้ความสำคัญกับเรื่องไหนอยู่บ้าง อะไรนะที่เราให้ความสำคัญกับมันน้อยเกินไป คุณก็จะได้หวนระลึกถึงสิ่งเหล่านั้น ได้หวนระลึกถึงเวลาถึงสิ่งต่างๆที่เราเคยมีช่วงเวลาที่เราเคยมีร่วมกันนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างของตัวเองแล้วกันนะ เอ่อ อย่างตอนโจ้นี่เจอเหตุการณ์ที่มีคนสำคัญในชีวิตเนี่ยเสียแบบที่ทำให้โจ้ได้ตกตะกอนกับตัวเองเนี่ยประมาณสามคนนะคะ คนแรกเนี่ยก็คือคุณพ่อใช่ไหมคะ ณ เวลานั้นเนี่ยได้รู้คุณค่าของอะไรนะ ได้รู้คุณค่าของครอบครัว ต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงาน คือไม่ได้บ้างานขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ แล้วก็วันที่คุณพ่อเสียเนี่ย รู้สึกเสียใจนะ แต่รู้สึกว่าณตอนนั้นเนี่ยไม่เสียใจในช่วงเวลาที่ที่เราเคยมีด้วยกันนะคะ ตอนนั้นคือรู้สึกขอบใจตัวเองที่ balance ว่า เอ่อ เวลาทำงานก็ทำเต็มที่เวลาที่มีให้ครอบครัวอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับทุกคนที่ เอ่อ เขามีเวลามากกว่านี้ เอ๊ะ แต่เรารู้สึกโอเคแฮะที่เรากอดป๊าหอมป๊าแล้วก็ขอโทษขอบคุณตลอดเวลาไม่รู้สึกติดค้างใดๆ อ่า อย่างเงี้ยเราก็ได้ทบทวนว่า เอ้ย อย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้ต่อไปกับคนในครอบครัวเราก็ดีใช่ไหม คนที่สองที่ เอ่อ เสีย ที่เสียชีวิตไปแล้วทำให้โจ้ได้ทบทวนนะคะ ก็คือแฟนเก่าคนแรกเลย อ่า แฟนเก่าคนแรกเลยนะ เอ่อ คนนี้นี่คบกันมาประมาณปีกว่าๆ คบกันตอนที่ยังเรียนอยู่ ปรากฏว่า เอ่อ พอเลิก เลิกรากันไป ไม่ได้คบกันไป ก็แยกย้ายอะค่ะ เขาก็ไป เอ่อ ทำงานอะไรหลายอย่าง แต่ว่าก็ส่งข่าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย พอจังหวะที่เขาเสียนี่คือเรารู้จากเพื่อนของเขาอีกทีว่า อ่ะ เขาเสียชีวิตนะ เอ่อ มีโรคประจำตัวแล้วก็อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย ณ ตอนนั้นได้ทบทวนว่า เฮ้ย จริงๆแล้ว ถึงแม้คนที่เราไม่ได้เจอกันนานเนี่ย เราก็น่าจะอัปเดตกับเขาบ้าง อืม จำได้ว่าตอนนั้นก็เสียใจแล้วก็มานึกถึงว่า เอ้ย ตอนเพื่อนที่เรียนตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้คุยกับใครบ้างหรือเปล่า ก็ ก็ได้นึกถึงนะคะ คนที่สามที่เสียไปแล้วทำให้โจ้ได้ทบทวนชีวิตนะคะ ก็คือ เอ่อ เนี่ยค่ะ ญาติที่โคราชนะคะ ญาติที่โคราชก็คืออาม่าเนี่ย เอ่อ จริงๆแล้วโจ้อะไปทำงานที่โคราชช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ เราก็คิดว่า เออ ถ้าไปถึงนะ เอ่อ น่าจะลองโทรหาเขาซะหน่อยว่าเขาอยู่ตรงไหน เราไม่เคย เราไม่เคยไปบ้านเขาเลยที่โคราช แต่เขาอะมาหาเราที่กรุงเทพตลอดอะไรเงี้ย ก็คิดอย่างนั้นนะ คิดตั้งแต่วันแรกที่ไปโคราช จนคืนก่อนที่จะกลับเนี่ย ก็พูด พูดขึ้นมากับน้องๆที่ไปด้วยกันว่า เออ จริงๆน่าจะไปเนอะ เสร็จแล้วเช้าขึ้นมาก็ อ้าว ได้ข่าวว่าเขาเสียเลย วันนั้นทำให้โจ้ได้คิดว่า นึกอยากจะทำอะไรก็น่าจะทำเลย ไม่น่าจะรอ มา มาคิดว่า เออ ถ้าสมมติวันที่ไปขึ้นไปถึงโคราชแล้วไปหาเลยเนี่ย ยังมีโอกาสได้เจออาม่านะ แต่ดันไม่เหมือนไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ไม่ได้ไปนะคะ ก็วันนั้นก็ทำให้คิดเหมือนกันว่า เออ จริงๆ ถ้าอยากทำอะไรก็ให้ทำเลยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ เวลาเจอเรื่องสูญเสีย เจอ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการเสียของ การเสียคน การเสียโอกาสต่างๆ คุณได้ลองทบทวนไหมคะว่าคุณค่าของสิ่งต่างๆเหล่านั้นที่คุณเสียไปเนี่ย มันทำให้คุณได้ทบทวนกับสิ่งที่มีอยู่อะไรบ้าง อืม อันนี้ก็คือข้อที่สองนะคะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ เมื่อคุณสูญเสียนะ คุณจะได้เรียนรู้การปรับตัวแบบไม่มีข้อแม้ อืม การปรับตัวแบบไม่มีข้อแม้นะคะ เคยไหม เอ่ จะลดน้ำหนัก เสร็จแล้วพอผ่านไป แค่หนึ่งวัน <laughs> เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยลดละกัน อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ จะลดน้ำหนัก เฮ้ย แต่มีนัดกินเป็ด คิด เอ่อ เก็บไว้ก่อน เออ อย่างเงี้ย เคยไหมคะ มันมีข้อแม้เสมอเลยเนาะ แต่ถ้ามันเกิดการสูญเสียขึ้นมาจริงๆ อ่า ถ้าสูญเสียขึ้นมาจริงๆ โทรศัพท์พังจริงๆ แอปพลิเคชันทำให้ข้อมูลหายจริงๆ เออ คุณพ่อเสียจริงๆ ไม่ ไม่มีกลับมาจริงๆ ได้ปรับตัวกับครอบครัวที่ไม่ได้มีผู้นำ เออ ไม่มีข้อแม้เลยนะ เอ้ย ดูสิ เราจะปรับตัวขึ้นมายังไง เราจะปรับตัวโดยที่ไม่ได้มีข้อแม้ว่าฉันจะผัดผ่อนไปได้เนี่ย ฉันจะทำอะไรได้ อืม เรื่องนี้คุณก็ได้ปรับตัวนะ เอ่อ อย่างของโจ้เองเนี่ยได้ปรับอะไรบ้างนะคะ ก็ได้ปรับว่า เอ้ย สิ่ง บางสิ่งบางอย่างที่เขาเป็นคนทำไว้ เราจะต้องเป็นคนทำเองเนี่ย มันมีอะไร อ่า เอ่อ เราจะต้องมีวิธีรัดกุมในการหารายรับ แล้วก็จัดการเรื่องรายจ่ายยังไงบ้าง ใช่ไหมคะ เมื่อไม่มีโทรศัพท์ เออ เมื่อไม่มีแอปพลิเคชันนี้ เมื่อ Facebook ล่ม <laughs> เมื่อ ไลน์ ล่ม อ๋อ เราก็มีโทรศัพท์ อืม เนี่ย มันทดแทนกัน ได้ด้วยตัวอะไรบ้าง อย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ เออ เราก็ได้เรียนรู้การปรับตัวแบบไม่มีข้อแม้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ เราเรียนรู้อะไรบ้างนะ เมื่อเกิดการสูญเสีย ข้อที่สี่ ได้บอกลาตัวตนเดิมของเรา อืม แล้วก็เปิดรับตัวตนใหม่ที่เติบโตขึ้นจากการสูญเสีย อืม ข้อนี้นะ ได้บอกลาตัวตนเดิมของเรา และเปิดรับตัวตนใหม่ที่เติบโตขึ้นแล้วนะ อย่าง ถามโจ้ว่า เอ่อ เหตุการณ์เมื่อสักครู่ที่เล่าให้ฟังนะคะ ว่าทั้งสามท่านที่เสียไปเนี่ย พอเขาเสียไป เราเปลี่ยนไหม เราเปลี่ยนนะ อืม เราเปลี่ยนนะคะ จากเดิมที่เราเคยเขินกับการที่จะบอกว่า เฮ้ย ดีจังเลย วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ได้ใช้เวลาร่วมกันเนี่ย บางทีเราเขินแล้วเราก็รู้สึกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยบอก อืม ใช่ไหม อันนี้คือตัวตนเดิมของเราที่แบบ เดี๋ยวรอก่อนก็ได้ ทีนี้ตัวตนใหม่เรามาแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะขอบคุณทุกคนเลยที่ทำดีให้กับเรา ต่อไปนี้ไปจังหวัดไหนแล้วรู้ว่าจังหวัดนั้นมีคนที่เราอยู่ด้วย อย่างน้อย โทรไปทัก ส่งข้อความไปทักนะ โทรไปหาส่งข้อความไปทัก หรือ เอ่อ ไม่รู้สิ ยังรู้สึกอยู่เลยนะ จน จนถึงวันนี้โจ้ก็ยังคิดอยู่ว่า เออ ถ้าวันนั้นไปถึงโคราชแล้วทักไปเลยก็น่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นี่ก็คือตัวตนใหม่ของเราแล้วนะ อยากจะไปเชียงใหม่ ถ้าจะไปเชียงใหม่ เออ อย่าลืมโทรไปหาเจ้าน็อตมันนะ เป็นไงมั่ง จะได้เจอไม่ได้เจอไม่รู้ แต่ได้ยินเสียงก็ยังดี อ่า เนี่ย ตัวตนใหม่ของเราจะเป็นงี้ ดังนั้น คุณจะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ ตัวตนคุณเปลี่ยนไป ก็ต้อนรับตัวตนใหม่ของคุณด้วยเลยนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะ จากการสูญเสียนะคะ ข้อนี้โจ้ว่าสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าใครที่ เอ่อ อยู่ในเหตุการณ์นี้ กำลัง กำลังอยู่ในเหตุการณ์นี้นะคะ อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าชีวิตนะ ของทุกอย่าง แล้วก็คน แล้วก็ความสัมพันธ์ทุกอย่างนะ มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ แล้วสักวันหนึ่งมันก็ต้องหายไป อืม เหมือนกันนะ นี่เราพูดไปนี่เหมือน เหมือน เอ่อ ชวนหดหู่หรือเปล่า แต่ไม่ได้หดหู่ขนาดนั้นนะ แต่อยากให้คุณมองว่ามันเป็นสัจธรรมนะ สัจจะเป็น เป็นเรื่องที่เป็นจริงเสมอนะคะ เนี่ย อย่างห้อง The Organize เหมือนกันเนอะ เฮ้ย ตอนนี้มันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้มันตั้งอยู่นะ แต่โจ้ยังไม่คิดว่ามันจะดับไปตอนไหน แต่วันนึงอ่ะ มันก็จะดับไปเหมือนกันนะ มันก็อาจจะหายไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะ เรากำลังใช้ชีวิตกับมัน ณ ขณะที่ตั้งอยู่ พยายามเข้าใจในคุณค่าของมันนะคะ อาจจะนึกย้อนไปนิดนึง เอ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง เพื่อให้ได้รู้ว่า เอ้ย เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง เราปะติดปะต่อมาจนถึงตรงนี้ได้ไง อาจจะย้อนนึกไปถึงอดีตบ้างว่ามีที่มายังไง ณ ปัจจุบันขณะนะคะ รู้คุณค่า แล้วก็ เอ่อ พยายามทำสิ่งต่างๆ อย่างที่เราจะไม่เสียใจในภายหลัง แล้วถ้าวันที่สิ่งนั้นๆ คนนั้นๆ ของนั้นๆ ความรู้สึกนั้นๆ มันดับไปหายไป ก็ให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติ อืม คุณจะเสียใจไหม คุณจะเสียใจแน่นอน เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณรักใช่ไหม เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ไม่อยากเจอการเปลี่ยนแปลง และมันเป็นเรื่องปกติมาก ถ้าเรารักสิ่งไหนแล้วสิ่งนั้นหายไป คุณจะเสียใจแน่นอน แต่ขอให้คุณรู้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้น มันจะอยู่ และมันก็อาจจะจากไป อืม เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ เอ่อ โจ้อะ เอ่อ ได้เรียนรู้เยอะมากเลยนะ กับ กับเรื่องของชีวิตนะคะ แล้วก็เวลาที่พูดถึงเรื่องของการสูญเสียนะ โจ้มักจะบอกทุกคนเสมอว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสูญเสียนะคะ เป็นโอกาสที่เรากำลังจะได้เรียนรู้เรื่องของคุณค่า อืม นะคะ ดังนั้นนะ enjoy the moment นะคะ enjoy life แล้วก็ enjoy กับทุกเรื่องที่เข้ามา ในขณะเดียวกันถ้ามีเรื่องเศร้าเข้ามา เราก็รับมือกับมันได้ อยู่กับมันได้ แล้วก็ให้รู้ว่าวันหนึ่งมันก็จะจากไป แล้วสิ่งใหม่ก็จะกลับเข้ามาทดแทนนะคะ อ่า จบกันไปแล้วนะคะ กับเนื้อหา ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตาม เอ่อ ทุกช่องทางที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์อยู่ตอนนี้นะคะ กดติดตาม Creative Talk Podcast กันได้นะคะ ถ้าเป็น YouTube อย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งได้นะคะ มีเนื้อหาดีๆ รอคุณมาฟังรอเสิร์ฟคุณทุกวันเช่นกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ